ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ภาษาไทยน่ารู้กับคุณครูเปิ้ลมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเปิ้ลขา
สวัสดีค่ะครูเปิ้ลมาแล้วค่ะ
วันนี้พร้อมมาก
พร้อมเป็นนักเรียน
หน้าห้องเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ชอบจังเลยอ่ะ แบบว่าเด็กนักเรียนตั้งใจเรียนแบบพี่นิตาเนี่ยอยากให้น้องๆแบบว่าเป็นแบบนี้ไม่รู้น้องๆแบบตั้งใจเรียนแบบว่าไปถึงนั่งหน้ากันหรือเปล่าหรือเดี๋ยวนี้เขา
อือ ค่ะ
fix ที่ให้เด็กๆปะหรือว่านั่งตรงไหนก็ได้น่าจะ fix เนาะ
ใช่ค่ะ อืมน่าจะฟิกซ์ที่
อืมถ้าเป็นเด็กเล็กๆอาจจะ fix แต่ว่าถ้าเด็กโตแล้วอะค่ะเดี๋ยวนี้เขายังมีเดินเรียนอยู่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นที่โรงเรียนที่ครูเปิ้ลเคยสอนเนาะเขาจะมีห้องประจำยกเว้นว่าจะเดินไปเรียนวิชานาฏศิลป์หรือว่ากีฬาอะไรเงี้ยก็จะออกนอกห้องเรียนไปเนาะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนเอ่อที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่อะอาจจะยังพอมีอยู่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าถ้ามีห้องให้น้องๆอย่างถ้าเป็นเด็กประถมอะจำเป็นต้องมีห้องเฉพาะเพราะว่าคุณครูเขาจะต้องมีทำบอร์ดความรู้อะใช่ไหมคะ
อืม อือ ๆ
อ่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็จะทำบอร์ดให้ความรู้หรือว่าแจ้งข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะต้องให้เป็นห้องประจำน้องๆเขาก็จะได้แบบมาเรียนรู้ได้ในช่วงเวลาพักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่เท่าที่ไปเห็นเด็ก ๆ ตอนนี้นะคะ เหมือนมีนโยบายมาว่า เหมือนต้องมีอะไรที่เป็นโครงงาน เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่า
อ่า
ร่วมกันทำทั้งระดับชั้นก็ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เด็กเดี๋ยวนี้เก่งนะโดยเฉพาะทางพวกสายวิทย์อะต้องทำโครงงานกันแล้วทำมีโปรเจกต์อะวิจัยน้อยๆอะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องไปประกวดด้วยนะ
ใช่ ๆ
แล้วเด็กเด็กเหล่านี้คือทำออกมาแล้วก็มีความรู้ความสามารถทางด้านแบบสายวิทย์คิดประดิษฐ์นู่นนี่ใช่ปะก็ยังต้องมีทักษะในการนำเสนอด้วยนะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ดี
อืม อืม จริงค่ะ
อืมเพราะว่าทำออกมาแล้วต้องนำเสนอได้ด้วยว่าเราทำอะไร ก็จะเห็นโรงเรียนอ่ะเขาจัดประกวดอ่ะผลงานโครงงานของน้องๆอยู่อ่ะเด็กตัวเล็กๆเองนะ
อืม ๆ ค่ะ อืม ๆ
ประถมอ่ะเออ
จริง
เก่งจังเลยนะคะแต่ละสมัยรุ่นเราทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
<chuckles> อาโดดหนังยาง
เล่นหมากเก็บ
<chuckles> เล่นหมากเก็บ
โอ้ย
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ไหมทุก
ค่ะ
ทุกช่วงเวลาพักเลย
<laughs>
เอาแล้ว
ว่างไม่ได้ อือฮึ
อ่าวันหนึ่งหมากเก็บวันหนึ่งกระโดดยางเป่ากบอะไรก็ว่าไป
<chuckles> ลูกแก้วอืม
อ่าความสุขในวัยเยาว์นะคะ
ค่ะ
อ่าแต่ถึงแม้เราจะเล่นด้วยเราก็เรียนด้วยค่ะ
ถูก
อ่าอย่างวันเนี้ยจะมาให้ข้อสังเกตกับน้องๆคำว่ากะกะเนี่ยคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากะอะค่ะมันจะมีทั้งกออะกะแล้วก็กอรออะกระ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งชวนสับสนมาก
จริงค่ะ
ๆเนาะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอยากกินผัดกะเพราอืม
กะเพราเหรอ <chuckles> จริง
มันจะควบกล้ำตรงกะหรือตรงเพลากันนะอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พอไปเปิดดูเมนูหรือว่าป้ายร้านอาหารเนาะผัดกะเพรานี่ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยนะคะ
<chuckles> ถูกค่ะ
ใช่ไหมทำง่ายกินง่าย เอ๊ะ ชวนสับสนร้านนี้ก็เขียนอย่างนึง อีกร้านนึงก็เขียนอีกอย่างนึง
จริงค่ะ
เออ ผู้บริโภคอย่างเราก็
งงค่ะ
เอ๊ะงง เอ๊ะ
<laughs>
ยังไงกันนะ อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยลองแบบหยิบมาพูดคุยกับน้องๆดูกับพี่นิตาด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่ามันจะเขียนยังไงกัน อ่ะ อย่างคำว่ากะทัดรัด คำว่ากะมีรอเรือไหมพี่นิตา
ไม่มีค่ะ
โอ้เยี่ยมยอด กะทัดรัดเนี่ยอาจจะแบบดูง่ายใช่ไหม
ค่ะ
คุ้นเคยหน่อย กะก็คือไม่ต้องควบกล้ำนะคะ กะทัดรัด กำแต่งหรือเขียนอะไรให้มันกะทัดรัด แล้วก็พริบล่ะพี่นิตา มีไหมกะพริบ
พริบ
คำว่ากะควบกล้ำไหม
อ๋อ มีค่ะ กระพริบไม่มีเหรอ
ไม่มี
พริบมี
อ่า
อ๋อค่ะ
พริบอะมี แต่กะอะไม่มี
ไม่มี ค่ะ
อ่า ก็กออะกะพอรออีบอพริบเปิดไฟกระพริบ
ค่ะ
กระพริบตา
กระพริบตา ค่ะ
นะคะ นะ ไม่มีนะ กระพงล่ะ
กะพง ไม่มีค่ะ
อ่า ปลากระพงเนี่ย ผัดฉ่าปลากระพงอยู่ในเมนูเนาะต้มยำปลากระพงทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
กออะกะ พออกงอพง
ค่ะ
เนี่ย เมนูอาหารเจอบ่อยๆ แล้วเป็นเมนูน่ากินนะนะ ปลากระพงนึ่งมะนาว
อร่อย
ปลากระพงทอดน้ำปลา
อืม ค่ะ
ปลากระพงผัดเปรี้ยวหวาน ข้าวต้มปลากระพง
<chuckles>
หิวหรือเปล่า
โอ้หิวแล้วค่ะ <laughs>
กะพงไม่มีตัวควบกล้ำนะคะ กะทิล่ะคะ
ไม่มีค่ะ
กะทิเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เพชร เพชรน้ำเอกในขนมไทยเลยเนาะ วุ้นกะทิ
ใช่
ลอดช่องน้ำกะทิ ไอศกรีมกะทิ อื้อหือ ร้อนๆแบบนี้อยากกินนะคะ กออะกะทออิทิ ก็ไม่ควบกล้ำเหมือนกัน แกงกะหรี่ล่ะคะพี่นิตา
ไม่ควบไหมคะ?
ไม่ควบค่ะ กออะกะ หอรออีรีไม่เอกรี กะหรี่ แกงกะหรี่ ผงกะหรี่ ปูผัดผงกะหรี่
ค่ะ
เอ่อ พูดถึงปุ๊บ
อร่อย
อ่ะ อร่อย อร่อยด้วย นี่มี อ่า คนเชิญชวนทำบุญปล่อยปู
หือ
ใช่ ที่ที่สัตหีบค่ะ
อืม อืม
อืม น่าสนใจ
ยากเหมือนกัน ค่ะ
ค่ะ ปล่อยปูยาบต้องเตรียมอุปกรณ์ไป
จริง
อ่ะ เป็นปูหน้าเขียงที่ที่เขาจะเอาไปเผา
แล้ว
ไป ไปปิ้งแล้ว
แล้วเวลาที่ปล่อยเราก็ต้องระวังหนีบด้วย
ก็ อ่ะ ใช่ ต้อง ต้องมีไม้ แล้วก็กรรไกรเอาไปตัดเชือก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยเขาลงทะเล
ใช่
อ่า อันนี้ก็ ก็เป็นการทำบุญเนาะ อันนี้อันนี้ถือว่าแบบได้บุญเลย
จริง
เพราะว่าปูเขาถูกมัดอะ เขาถูกแบบเนาะ
อืม
พันธนาการนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้ให้ชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็เป็น
แต่เราต้องดูปูให้ถูกใช่ไหมคะว่า ปูที่เราปล่อยคือปูอะไร
อ๋อ ใช่ ต้องดูว่ามันเหมาะกับน้ำแบบไหน เหมือนปลานั่นแหละ ปล่อยให้ถูกนะคะ
ค่ะ
อะไรอีก อ่ะ กระทันหันเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
กระเทย
กะทันหันยัง มีแต่กะทัดรัดค่ะ
กระเทย กระเทยมี ควบกล้ำไหม
กะเทยไม่มีค่ะ หรือว่ามี
อ่ะกระเทยไม่มี ไม่มี ไม่มี
<chuckles> ไม่มีค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้กระทัดรัดใช่ไหม กระทันหันยังใช่ไหม
ยังค่ะ
อ่ะกระ กระทันหันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บมาก
ไม่มีรเรือ
ควบกล้ำไหม อ่า ไม่มีนะคะ กระเทยก็ไม่มี กะโหลกล่ะ ที่พูด
ไม่มีๆ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็อากะหมดเลย
ยังไม่มีเลย ค่ะ
นะ ทั้งกระทัดรัด กระพริบ กระพง กะทิ กะหรี่ กระทันหัน กระเทยกะโหลกค่ะ
ค่ะ
กะเพราไปยัง
ยังค่ะ
อ่า กะเพราก็ไม่มี
ค่ะ
กออะกะ แล้วก็ควบกล้ำพอรอเอาเพรานะคะ แต่ตัวที่มีอะ อะไรรู้ไหม กระเพาะ
อ๋อ
กระเพาะอาหารเนี่ย แล้วเราก็มักจะสับสน เพราะว่ามันก็กะเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า กะเพราไม่มีแต่กระเพาะ
กระเพาะ ม
กีระ กระเพาะเนี่ยคือควบกล้ำที่ตัวหน้าก็คือกรอะกระนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพาะเนี่ยไม่ ไม่ต้องควบกล้ำ กระทะล่ะ
อันเนี้ยสงสัยอยู่ แต่ว่ามีไหมคะ? มีค่ะ
มีค่ะ กระทะ
<chuckles>
กระเพาะ ต้องมีควบกล้ำ กรอะกระข้างหน้า
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าที่เราพูดกันมากระพริบกระพงกะทิกะหรี่อะไรพวกนี้ไม่มีนะคะ
อืม
แล้ว แล้วก็ในหนังสืออ่านสนุกปลุกสำนึกเนี่ยนะคะ ก็มีการทำเป็นบทร้อยกรองเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองอ่านให้น้องๆฟังนะ
ค่ะ
คำที่ใช้กะนั้นก็อากะนะ
อืม
กะทันหันจำมั่นไว้ จะเขียนหรือพูดไป กะทัดรัดเป็นสิ่งดี กระเทยมีลีลา มักทำท่าหน้าหน่ายหนี กะเพราอร่อยดี แกงกะหรี่รสโอชา จำใส่กะโหลกไว้ อย่าเขียนไปให้ผิดหนา กะทิและกะลา อีกชื่อปลากระพงไง อีกคำควรนำพา กะพริบตากะพริบไฟ หมั่นท่องทบทวนไป เขียนคราใดใช้กะเอ่ย ก็อากะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีกะทันหัน กะทัดรัด กะเทย กะเพรา กะหรี่ กะโหลก กะทิ กะลา กะพง กะพริบ มีทั้งหมดกี่คำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคำ
ค่ะ
ก็อากะ ส่วนกระทะกับกระเพาะต้องควบกล้ำข้างหน้า
ค่ะ
นะคะ ก็เอามาฝากเป็นข้อสังเกตนะคะ รู้สึกว่าคำที่ไม่ควบกล้ำเยอะกว่า
จริง
เห็นไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็จำตัวที่ต้องอะไรก่อน คำที่ไม่ควบกล้ำเนี่ยเนาะเยอะกว่า
ควบกล้ำ
ก็ให้ไปจำตัวที่ควบกล้ำเป็นข้อสังเกตไป
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องควบนะคะอย่างกระทะกระเพาะเนี่ยให้จำไว้ว่าต้องมีรอเรือที่คำว่ากะด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ฝากน้องๆไป บางทีมันก็สับสนน่ะ เพราะว่าบางทีเราเห็นที่ที่ผิดเยอะไง ในเมนูอาหารในป้ายนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
เยอะมากจนสับสน
ใช่ แล้วพอเวลาเราจะเขียน เห็นไหม เวลาจะเขียนเมนู ผัดฉ่าปลากระพง เอ๊ะ กระพงเขียนยังไง
<chuckles>
ผัดกะเพราเอ๊ะ
อืม
เขียนยังไง อ่ะจำง่ายๆ
ไม่รู้ตัวเลย
ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นเมนูอาหารเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องควบกล้ำอะค่ะ ทั้งกะพง
ค่ะ
ทั้งกะเพรานะคะ ก็อะกะไปได้เลย
ค่ะ
กระทงกะทิ กะลา
แต่ตอนเนี้ยค่ะ
หือ
กระเพาะร้องคอก ๆ
ก็จะมื้อเย็นแล้ว
ใช่
พร้อมกินอีกที กระเพาะเริ่มโครกครากแล้ว
ค่ะ เพราะว่าครูเปิ้ลพูดถึงเมนูอาหารเยอะมากค่ะ <laughs>
อ่ะ งั้นเดี๋ยวน้องๆก็เตรียมทานข้าวเย็นเลย
<chuckles> ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณครูเปิ้ลมาก
ได้ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล